รถไฟ BTS มาแล้วนะครับ สถานีวุฒเอ่อบางหว้า ไปวุฒากาศครับ นี่ นี่รถไฟ BTS นะครับ บรรยากาศรอบๆตึกนะครับผม นี่มาเที่ยวงานบุญ เอ่อ มาช่วยงานบุญไม่ใช่มาเที่ยว มางานบุญนะครับผมก็เลย อ่า ได้มีโอกาสมาดูรถไฟ เคยขึ้นแล้วล่ะครับผม แต่ว่าก็อยากถ่ายเก็บไว้นะครับ เป็นเหมือนไดอารี่ของตัวเอง แล้วก็ให้พี่ๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนเดินทางก็ด้วยรถไฟมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ สะดวกสบายนะครับ อันนี้วุฒากาศมุ่งหน้าไปบางหว้านะครับผม สถานีบางหว้านะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนก็จะมี อ่า ทุกห้านาที นะครับผม ออก ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวช่วงประมาณสัก อ่า หลัง สิบโมง สิบเอ็ดโมงไปก็จะเริ่มเงียบนะครับ นี่จากสถานี บางหว้านะครับผมมา วุฒากาศ ที่จะไปเส้นสุขุมวิทนะครับผม จะสายเส้นนี้เป็นสายสีน้ำเงินนะครับผม อืม แต่ใต้ดินจะเร็วกว่านี้นะ ใต้ดินจะเร็วกว่า BTS นะ นะครับผม ใต้ดินจะเร็วกว่า ชิว